เครื่องกระตุ้นไฟฟ้ารุ่น Intensity Twin Stim โฟร์ ค่ะ เลข serial นะคะ ปลดล็อกกล่องเครื่องเปิดออกมาจะเจอสมุดคู่มือภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดของโปรแกรมต่างๆ แล้วก็มีรูปของจังหวะคลื่นนะคะ ก็มี Quick Guide อิเล็กโทรด สองคูณสอง สี่ชิ้นค่ะ มีตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีแบตลิเธียมค่ะ มีตัวชาร์จนะคะ สายชาร์จ ยู เอส บี ซี แล้วก็สายขั้วกระตุ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะคะ เราต้องใส่แบตเข้าไปก่อน โดยการถอดจะมีลูกศรชี้นะคะ ถอดนี้ออกมา เปิดนะคะ จะมีช่องตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์อยู่ที่มีสามขีด ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบสายกันเลยนะคะ เรามาลองใช้ Channel หนึ่งกัน จะมีสองขั้วแยกออกมา อ่า เราใช้นี่นะคะ อิเล็กโทรดขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วเป็นตัวรองนะคะ สมมุติว่าเรามีอาการปวดข้อมือนะคะ หรือว่าชาปลายนิ้วก็ใช้ได้ นี้ติดเรียบร้อยนะคะ เสียบสายสนิททั้งสองฝั่งนะคะ เปิดเครื่องปุ่มนี้ค่ะ เปิดปิด เปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวนี้อยู่ในซีลอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ น่าจะได้เนาะ โอเค เราก็เลือกบริเวณที่เราต้องการกระตุ้นได้เลยค่ะ ตัวนี้จะง่าย บริเวณศีรษะคอนะคะ บ่าหลังกลาง ช่วงแขนนะคะ เอ่อ ช่วงขาล่าง ขาบน เข่า หรือว่าหลังก็ตรงนี้ได้ สมมติว่าเราเลือกเป็นที่บริเวณต้นคอนะคะ อ๋อ ไม่ใช่สิ เรากระตุ้นมือเนาะ เราเลือกมือดีกว่านะคะ แล้วเราเลือกโหมดนะคะ จะมี เทน กับ อี เอ็ม เอส นะคะ เรามาเลือก เทน นะคะ แล้วเราก็เพิ่มระดับความแรงตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะมาตั้งระยะเวลาก่อนก็ได้ กดปุ่มเซตตรงนี้ ตั้งระยะเวลานะคะ อยากกระตุ้นแค่ สามสิบ นาที นะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้วพอขึ้นศูนย์ศูนย์แล้วก็เพิ่มระดับความแรงได้เลย เราเสียบสายที่ช่องทางซ้าย เราก็ปรับเฉพาะทางซ้ายนะคะ จะมีระดับความแรงขึ้นตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะมีรูปขึ้น ระยะเวลากระพริบตรงนี้นะคะ แปลว่าคลื่นทำงานแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่า มีไฟเข้าแล้วนะคะ ถ้าต้องการลดนะคะ นี่ก็ลดได้เลย ต้องการหยุดก็กดปุ่มนี้ได้เลย ต้องการเริ่มใหม่ก็กดปุ่มนี้ นะคะ ถ้าต้องการปิดก็ปิดได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ได้อันตรายอะไร กดปุ่มนี้มันก็จะหยุดทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูโหมดย่อยนะคะ ตอนนี้เราเลือกโหมดเป็น เทน นะคะ ถ้าเราจะปรับมาเป็น อี เอ็ม เอส สำหรับมือก็ได้ ส่วนมือเนี่ยนะคะ พอเราเลือกมือแล้วปุ๊บ มันจะเป็น พี หนึ่ง เป็นโปรแกรมหนึ่ง ในตัวมือเนี่ยค่ะ ทุกตัวค่ะ มันจะมี สาม โปรแกรมย่อยให้ พี หนึ่ง พี สอง แล้วก็ ยู หนึ่ง ถ้าเราเลือก ศีรษะ มันก็จะเป็นรูปศีรษะขึ้นนะคะ ก็จะมี พี หนึ่ง พี สอง แล้วก็ ยู หนึ่ง เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน พี หนึ่ง พี สอง แล้วก็ ยู หนึ่ง ทุกตัวมีเหมือนกันหมดเลย กระแสไฟจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ปิดเครื่อง ก็กดค้าง เครื่องก็ดับนะคะ ตัวนี้จะใช้งานง่ายมาก